สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะฮะผม มีอะไรมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ มีเพลงเพลงหนึ่งนะครับ เพิ่งปล่อยวันที่ 13 นะครับ น่าจะเป็นช่วงกลางดึกนะฮะ เป็นนักร้องคนเดียวกันนะครับกับ ที่ร้องเพลงเจ็บจุงเบยนะครับ คราวนี้ชื่อเพลงว่าบ่องตรงฮะ ผมสนใจตรงที่ว่าวิดีโอของเขาเนี่ย โพสต์บน Facebook ฮะเหมือนกับการพิมพ์นะครับบน Facebook นะฮะ มันเข้ากับชีวิตผมซะเหลือเกินครับ ผมนั่งโพสต์ Facebook ทุกวันนะฮะ ไม่ว่าจะทำอะไรผมก็โพสต์นะฮะ อะไรอีกอะจีบสาวครับ อันนี้ก็เนื้อหาเพลงครับ จีบสาวฮะ ผมก็จีบสาวอยู่ครับ คราวนี้เนี่ยการพิมพ์เนี่ยมันก็พิมพ์บนแป้นคีย์บอร์ด ซึ่งผมก็นั่งทำงานบนแป้นคีย์บอร์ดทุกวันนะครับ ฉะนั้นไม่มีอะไรนะฮะที่ผมจะไม่เล่นคลิปนี้ครับ ที่ผมจะไม่ทำเป็นไปไม่ได้ฮะ ฉะนั้นก็เลยจัดไปเลยครับ คลิปเพลงนี้ฮะ Typing ตามวีดีโอเพลงบ่องตรงฮะ Cover by Sakda Dulyachart ครับ จัดไปเลยฮะ อะไรอะบ่องตรง
ตั้งแต่วันฉันได้เจอเธอซื้อผัดไทยไกลวิ่งคราวนั้น เธอกับเขา มาด้วยกัน เป็นอะไรกันฉันรู้ดี แต่วันนี้เขาไม่มา แฟนเธอไม่มีเธอเลิกกับเขาไปแล้วสิ โอกาสฉันเข้ามาต้องบอกเธอสักที บ่องตรงว่าฉันรักเธอคิดถึงเธอตั้งแต่ค่ำยันเช้า ทำตรงว่าเธอนั้นคิดหรือเปล่าอยากให้เธอหันมาแลเลียวตอมตรงมาได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันฟุ้งซ่านคนเดียวถ้าเธอคิดอย่างฉันจะได้เลิกเปล่าเปลี่ยวเพราะฉันรักเธอคนเดียวบ่องตรง
ไม่ทัน
สัญญกรรมไปก็เหนื่อยไม่ได้ช่วยให้เป็นคนดี จะรักกันมันดูตรงนี้ตรงที่หัวใจ แต่วันนี้เขาไม่มาแฟนเธอไม่มี เธอเลิกกับเขาไปแล้วสิ โอกาสฉันเข้ามาต้องบอกเธอสักที บ่องตรงว่าฉันรักเธ คิดถึงเธอตั้งแต่ค่ำยันเช้า ทำตรงว่าเธอนั้นคิดหรือเปล่าอยากให้เธอหันมาแลเลียวตอมตรงมาได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันฟุ้งซ่านคนเดียวถ้าเธอคิดอย่างฉันจะได้เลิกเปล่าเปลี่ยวเพราะฉันรักเธอคนเดียวบ่องตรง ท่องว่าไง ยินดีหรือเปล่าจะยอมให้ฉันเป็นแฟนกับเธอไหม แน่ว่าไง จะยินดีไหม
บอกตรงว่าฉันรักเธอ คิดถึงเธอตั้งแต่ค่ำยันเช้า
ทำตรงว่าเธอนั้นคิดหรือเปล่าอยากให้เธอหันมาแลเลียวตอมตรงมาได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันฟุ้งซ่านคนเดียวถ้าเธอคิดอย่างฉันจะได้เลิกเปล่าเปลี่ยวเพราะฉันรักเธอคนเดียวบ่องตรง
<laughs> ไม่ทันครับผม แต่ก็โอเคฮะถือว่า ได้ฮาไปหนึ่งมุกครับ ผมเน้นฮาซะมากกว่านะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหการพิมพ์ภาษาไทยเป็นอะไรที่ยากมากนะครับเพราะว่ามีตั้ง 44 พยัญชนะครับ ถ้าพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยแป๊บเดียวฮะ เพราะว่ามีแค่ 26 พยัญชนะครับ กับ 5 ตัวอักษรนะฮะ อันนี้เนี่ยภาษาไทยโอ้โหยากครับ ก็ไม่เท่าไหร่ฮะก็สนุกดีครับผม แค่นี้นะฮะเพื่อนๆ Good night ครับผมผมจะนอนแล้วฮะ